ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้ช่างดลพบปัญหาในรถ มิตซูบิชิ ปาเจโร่ ดีเซลอีกหนึ่งคันนะครับ มาด้วยอาการเครื่องยนต์วิ่งไม่ออก อืด มีอาการกระตุกสะดุดในขณะขับที่ความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย สำหรับ มิตซู ปาเจโร่ ดีเซลคันนี้นะครับ ไปซ่อมดูแลบำรุงรักษามาแล้วหนึ่งที่นะครับ อาการไม่หาย มาปรึกษาช่างดลนะครับ แล้วช่างดลเป็นอู่ที่สองนะครับ หรือเป็น second opinion ในการตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบขั้นตอนแรกครับที่ทำมานะครับทั้งหมดเลย โดยการใช้คอมพิวเตอร์สแกนเนอร์เข้าไปอ่านค่าการทำงานของระบบเครื่องยนต์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตรวจสอบอีกครั้งโดยการเปิดฝาวาล์วนะครับ แล้วก็เช็ควาล์วใหม่นะครับ ดูแลปีกผีเสื้อใหม่นะครับ แล้วก็มอเตอร์ อี จี อาร์ รวมถึงล้างทำความสะอาดท่อรั่วไอดีใหม่ แล้วก็ทำการตรวจเช็ควิเคราะห์อย่างละเอียดนะครับ ก็พบว่าหัวฉีดสกปรกอุดตัน นี่คือสาเหตุครับของรถคันนี้ครับที่ซ่อมแล้วไม่หาย มาที่ธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง ครับ ซ่อมจบหมดปัญหาครับ ไม่หายไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ นี่คือมาตรการของช่างดล วิธีการดูแลบำรุงรักษาหัวฉีดดีเซลตระกูล Common Rail นะครับ สาม วิธีด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง ครับ เติมน้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียมบ้างนะครับ หนึ่ง เดือนถังหรือ สอง เดือนสักถัง แล้วเติมน้ำยาล้างหัวฉีดชนิดที่เติมผสมในถังเชื้อเพลิงนะครับ เอายี่ห้อที่ท่านชอบนะครับ วิธีที่สองครับ ล้างหัวฉีดโดยใช้เครื่องล้างอัตโนมัติ วิธีนี้นะครับจะทำทุกๆ ห้าหมื่น กิโล วิธีที่สามนะครับ จะถอดหัวฉีดออกมาล้างทำความสะอาดแบบนี้ครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายจะสูงกว่า สอง วิธีแรกนะครับ ดูแลน้ำมันโซล่าหรือน้ำมันดีเซลให้สะอาดครับ โดยการเปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงดีเซล ทุกๆระยะ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น กิโลนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีควรถอดมาตรวจเช็คกรองโซล่าทุกๆ สองหมื่น กิโล ถ้าพบว่าสกปรกเปลี่ยนเลยครับ อย่าเสียดาย เพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ ตะกอนที่ปนอยู่ในน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนั้น จะมีผลครับไปอุดตันที่หัวฉีด เกิดอาการอุดตัน มีปัญหารถมีอาการอืดวิ่งไม่ออกสะดุดกระตุก แล้วก็ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ เคสนี้คันนี้ซ่อมจบแน่นอนนะครับ ไม่จบไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ที่ศูนย์ซ่อมธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง นะครับ ในการดูแลระบบหัวฉีดดีเซลนะครับ ที่ศูนย์ซ่อมธนดลนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปี ดูแลหัวฉีดดีเซลตามคำแนะนำรับรองครับ รถของคุณจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอน ธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง ซ่อมจบหมดปัญหากว่า ยี่สิบ ปีแห่งการบริการ อย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับ เข้ารับบริการตรวจเช็คตามคำแนะนำนะครับ